ครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับวันนี้อยู่ครับผม
พี่จุเกะครับ
พิซซ่าครับ
วันนี้นะครับอยู่ในเกม Minecraft นะครับกับ Minecraft ลองสร้างตาม TikTok EP ที่ 3 แล้วนะครับผม ก่อนอื่นนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเข้าใจไหมครับ
ครับ
โอเควันนี้นะครับกับก็อย่างที่บอกไปว่ากลับมากันอีก part หนึ่งแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยก็คือเราจะไปหาสรรหาคลิปมันจาก TikTok นะครับแล้วก็จะมาลองสร้างกันดูนะครับว่าจะสร้างได้เหมือนเขาหรือเปล่านะครับผมโอเค ดังนั้นเนี่ยเราไปดูคลิปแรกกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาละครับเรามาดูคลิปแรกกันเลยนะครับชื่อคลิปว่า อะไรสักอย่างหนึ่ง
มันไม่มีชื่อ
<laughs> มันไม่มีชื่อคลิปนี้นะครับมาจากคุณ Diamond Maker นะครับผม มาเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงฮะสำหรับคลิปแรกนะครับผม เขาสร้างอะไรครับ อุ้ยไวมากครับดูไม่ทัน
เอ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ออกเป็นรูปร่าง คน
โกเลมเหรอ
โกเลม
เฮ้ย
โมเดล เท่
เดี๋ยวเฮ้ยทำงี้ได้ด้วยเหรอทุกคน
3D
เฮ้ย
อ่ะเสร็จแล้ว
เฮ้ยคุณสร้างเก่งมากเฮ้ยดูนะครับทุกคนคือผมไม่คิดว่ามันจะสร้างแบบรูปแบบนี้ได้นะสำหรับอุปกรณ์ที่เขาเตรียมมาที่เราเห็นเนาะเห็นนะ
ใช่
เฮ้ยดูเฟียวครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตั้งเร็วมาก
คือมันใช้อุปกรณ์แบบง่ายๆมากนะครับแล้วก็ เป็นเหมือนตัวอะไรอ่ะ เป็นหุ่นยนต์เหรอ มีหมวกกันน็อก
น่าจะเป็นคล้ายๆพวก เทพผู้พิทักษ์อะ
อ๋อใช่ครับดูข้างหลังก็มีผ้าคลุมนะครับนี่แล้วก็มีเขาเรียกว่ามันไม่ใช่คบไฟป่ะเขามันเป็นอะไรคาถาป่ะ
คาถา
ใช่ไหมคาถาครับผมคาถายิงด้วยนะครับ โอ้น่าสนใจมากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองสร้างกันดูนะครับว่าจะสร้างได้เหมือนเขาหรือเปล่านะครับผมดูแล้วมันก็น่าจะสร้างยากนิดนึง นะ ไปดูเลยครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามีต้นแบบนะครับ เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสร้างตามอันนี้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่อะไรนะครับง่ายๆแม่งสร้างยากนะครับ
ครับ มันมึน
ใช่ อย่างแรกนะครับ เอา hopper นะครับ จิ้มไว้นะครับ ข้างล่างนะครับ เป็นเหมือนเท้าของมันนะครับ แล้วก็เอานี่นะครับ
ขา
เป็นหม้อต้มนะครับ ใช่หม้อต้มไหมครับ
ครับ
หม้อใส่น้ำนะครับ เป็นกางเกงนะครับ กางเกงในของมันเนี่ย
<laughs>
<laughs> แล้วก็เอา anvil เนี่ยครับทุกคน ไว้อย่างนี้นะครับผม
อุ้ยอุ้ย อ๋อ
อันต่อไปก็คือเราต้องทำไงครับ เอานี้นะครับ
เอาผมไปยืนเอาไม่ใช่
กดต้องกด shift พี่ต้องกด shift ด้วย
กด shift วางยากมากทุกคน คือมันต้องกด shift แล้วโอเค
กด shift กับ spacebar พร้อมกันก็ได้พี่
อย่างนี้นะครับทุกคน ก็จะได้ลำตัวของมันมา ถัดไปก็คือเราต้องทำแขนมันก่อนนะครับ
ครับ
โดยการอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
ผิดครับผิดครับผิดครับผิด
อ้างครับ
นี่ครับแขนให้มันอยู่ตรงนี้นะทุกคน คือไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะวางชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะโดยใช้ hopper เหมือนเดิมนะครับ นี่อย่างนี้ เป็นแขนมันไงเฟี้ยวฟ้าว
อ๋อ
ถัดไป
ครับผม
เราก็จะมีหัวของมันนะครับ เป็นอย่างนี้นะ ผิดด้าน
ผิดด้าน
รอคนนี้
<laughs> คือถ้าเราอยากให้มันหันหัวไปด้านไหน
ออกมาเป็นปีศาจเลย
เราก็ต้องมายืนข้างหลังมันนะครับ อย่างนี้นะครับน่าเป็นไง
ใช่แล้วครับ
ครับ
ได้มาแล้ว แล้วก็เราจะใส่หมวกกันน็อกให้มันนะครับ
หมวกกันน็อกเหรอพี่
ใช่ครับเขาเรียกว่ามันเป็นหมวกกันน็อกนะครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ไว้กันพวกฉีดน้ำครับ
อ๋อ
<laughs> เวลาโดนรถดับเพลิงฉีดน้ำเวลาไปชุมนุมนะครับต้องมีหมวกกันน็อกไปด้วยนะครับทุกคน
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยข้างหน้าเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนนักกีฬาอะไรวะ
<laughs>
อเมริกันฟุตบอลอะ
ฟึบ
เออว่ะใช่ใช่
ใช่มันคืออเมริกันฟุตบอลเนี่ย
โอเค ถัดไปก็คือง่ายๆเดี๋ยวเราจะทำไม้คทานต่อก็คืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้รั้วนะครับ ฟึบมาไว้ข้างล่างหนึ่งอัน นี่มันจะได้เหมือนแบบถืออยู่เนาะ แล้วก็ต่อขึ้นไปนะครับ เอาที่แบบอยากได้นะครับ อยากได้สูงแค่ไหนก็เอาเลยนะครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ผมเคยเห็นไอ้
อ๋ออ๋อพี่ สูงไปสูงไป
<laughs> อันนี้เกิน
ไอ้ชุดอย่างนี้ชุดอย่างนี้แล้วมีไม้เหมือนนักกีฬาอะไรวะ ที่มันเป็น
อ๋อ ฮอกกี้ป่ะฮอกกี้
ไอ้น้ำแข็งอะใช่ฮอกกี้
ใช่ถือ
เออนี่มันเหมือน
เหมือนเลย <laughs> อย่างเหมือน
บ้องเออไม่ใช่
มันเหมือนกีฬาฮอกกี้อะทุกคน
นะ
เฮ้ยจริงจริงโอเค
สดไปครับ
ถัดไปก็คือทำคบเพลิงก็คือเอา ไอ้ใครมันบังตัว <laughs> นะครับ เอา hopper มาเหมือนเดิม แล้วก็เอาแคมป์ไฟนะครับ แคมป์ไฟวางไว้อย่างงี้ ไป เฟี้ยวฟ้าว แล้วก็อย่าลืมนะครับ
เจ๋ง
สิ่งสุดท้ายก็คือเราจะใส่นุ่งผ้าให้มันนะครับ
นุ่งผ้าใช่ไม่งั้นจะ
เอาตามใจชอบเลยทุกคน
นั่นแหละ
นุ่งผ้านะครับ นุ่งผ้า จริงๆไม่ใช่การนุ่งผ้าอะไรนะครับ มันคือผ้าคลุมนะครับ จริงๆเอาแค่อย่างนี้ก็สวยแล้วนะ แต่เราจะวางให้หมดนะครับ
ใช่ครับ
นี่
เราจะให้มันอึดอัดจนร้อนตาย
นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าจะเอาให้เหมือนไหนก็ตีอันนี้ออกนะครับ
โอ้โหด้วย
แค่นี้นะครับ
นะครับ
ก็เหมือนเดะเลยสำหรับในคลิปนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากอะทุกคน เอาไปสร้างแบบ builder อะไรประมาณนี้ได้นะ ไปใส่ในเซิร์ฟอย่างเงี้ยเท่นะ
ใช่เหมือนนักกีฬาเลย
เท่นะ
ครับ
แล้วก็สามารถดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้ อย่างเช่นเป็นเหมือนไอ้ที่ปอบอกครับ
<chuckles>
นี่ครับ
ใช่
นี่
ฮอกกี้
ไม่ใช่เว้ย
นี่ปิดปิด
ไม่ใช่เว้ย
แล้วก็
ปิดปิดปิด
ต้องมีไอ้เขาจะใช้อะไรแทนเดี๋ยวปะอันนี้ได้ไหม
อะไร
อะไรอะ
เป็นไม้
ไอ้ที่มันตีไง
เฮ้ยโคตรจ้าบ
อ๋อเออเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอ้ย เอ้ยไม่ได้ เฮ้ยไม่อย่างนี้ปอ เฮ้ยไม่ได้วะ
ต้องเอา slab หรือเปล่าพี่ slab slab
โอ้ ใช่เอา slab โอเคเดี๋ยวเราลองโมดูนะครับทุกคนเป็นได้อีกรูป
สลับ
ไปไกลแล้วไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
แบบหนึ่ง
ไปไกลเลย
เฮ้ยไม่ไกล
นี่เอาสลับวางไว้ข้างบนก็ได้
slab เนี่ย slab ตรงนี้ดิ
อย่างนี้อย่างนี้ใช่มันต้องวางไว้ข้างล่าง
เอา slab วางขึ้นไป วางตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ ไม่มันไม่ได้หรอก ได้แล้ว <laughs> เอ้ยเนี่ยเหมือน แน่นอนทุกคนนี่อาจจะเป็น
เรียบร้อยไปไกล
นักกีฬาฮอกกี้ได้อย่างหนึ่งนะครับผม โอเค อันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปกันแล้วก็มาลองสร้างกันดูนะครับผม ถัดมานะครับคลิปที่2นะครับชื่อว่า how to make SpongeBob นะครับจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคลิปนี้มาจากคุณคนนี้นะครับ S3 สักอย่างหนึ่งนะครับผมก็เป็นคนเดิมที่เราไปดูคลิปเข้ามาเขาสร้างได้เก่งมากคนนี้นะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาหรือว่ากดติดตามใน
อ่านไม่ออก
TikTok ก็ได้นะครับผม
คอนเทนต์เยอะมาก
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Let's go อันนี้ก็จะทำอะไร Armor Stand วางแล้วก็ให้มันดีดเหรอ
เพิ่มไหม ใช่ครับ
อ๋อให้มันดีดไปหันหน้าเข้าหากันนี้นะครับ
อ๋อเฮ้ยดีด
แล้วก็ดีดอีกทีนึง
ดีดดีดอีก
อ๋อดีดให้มัน
เฮ้ยเป็นขา
เฮ้ย ใช่ปะวะเหมือนไหม
เอ้า
แล้วก็กดเยอะๆ
มันคือสปอนบ๊อบ
เฮ้ยสปอนบ๊อบ
เอ้ยสปอนบ๊อบ
โอ้ยสร้างอย่างนี้ก็ได้เหรอครับทุกคน
เฮ้ย เป็นขาโคตรเท่อะ
เฮ้ยเจ๋งอะ ดูดิคือดีดไปอย่างนี้ให้มันลงไปเหมือนขาเนาะ
เจ๋ง
แล้วก็เอาไอ้นี่นะครับ
ใช่ครับ
slab ง่ายๆคือดีด slab ต่อให้มันลงไปเป็นกางเกงแล้วก็ใส่ฟองน้ำข้างบน
อุ้ย
ๆเฮ้ย
แล้วก็มีปุ่มกดสองข้างเป็นแขนเว้ย
เจ๋ง
เฮ้ยเจ๋งวะ
เจ๋งอะ เจ๋ง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองสร้างกันดูนะครับว่าจะได้เหมือนเขาหรือเปล่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูนะครับสำหรับเจ้าสปอนบ๊อบนะครับผมอย่างแรกนะครับทุกคนซีซ่าเขาแนะนำว่าให้เราใส่
ครับ
slab ไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่
มันจะได้แบบว่าพอดีตัวนะครับผมแล้วก็ให้เราเอา armor stand นะครับวางไว้2ด้านนี้นะครับ อ่ะ วางให้มันตรงอย่างนี้โอเคถัดไปก็คือเราต้องดีดมันนะครับ
อ๋อ
ดีดมัน2ด้านเอาง่ายๆก็คือดีดคนละด้านเลยนี่ครับโอเคพอดีดเรียบร้อยมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ต่อขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อที่จะดีดไอ้ก้อนดินลงมาก่อนนะเราจะดีดเดี๋ยว <laughs> โอเค นี่ให้ซีซ่าวางเนี่ยครับเราต้องดีดไอ้นี่ก่อนนะครับทุกคนดีดพื้นให้มันจมลงไปอย่างนี้มันจะเป็นยังไง
อะ
<laughs> ดีดไปเนี่ย
ใครตีอะ
ซีซ่าเราดีดนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็
เอ้า
<laughs> ไอพี่
ครับครับ
โอเคพอดีดอันนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราเอา slab วางไว้เพื่อที่จะทำกางเกงนะครับแล้วก็ดีดอีกรอบหนึ่ง นี่ครับจำไว้ดีๆก็คือเราต้องดีดพื้นให้มันลงก่อนแล้วก็ค่อยดีด
เท่อะ
slab ลงมานะครับแล้วก็เอาฟองน้ำ วางไว้ แค่นี้แล้วก็เอาปุ่มกดนะครับวางไว้2ด้านนี้นะครับทุกคน แค่นี้เราก็ได้สปอนบ๊อบแบบน่ารัก เป็นไงครับน่ารักมากเราสามารถจับมือมันได้ด้วยนะครับทุกคน
น่ารัก แต่เจอตอนกลางคืนวิ่งหนีนะพี่ตัวอย่างเงี้ย
ครับ
จริงครับหน้าตาไม่มีนะครับ
เ
ก็ มีหางด้วยเหรอพี่
<laughs> นี่ครับเราสามารถจับมือแล้วก็คุยกับเขาได้นะครับ
<chuckles> เอ๊ะนี่มันหางหรือ หางวะ
มีหางไหมครับ
เอาจริงๆก็เหมือนลูกเจี๊ยบเหมือนกันนะเนี่ย
<chuckles>
เอาหางแปะให้เขาหน่อยครับ
สปอนบ๊อบปกติมีหาง
<laughs>
เหมือนลูกเจี๊ยบ
สปอนบ้านพี่ใครล่ะครับมีหางไอ้บ้า ไม่มีนะครับ
นี่เลยอะ
นี่นะครับก็ไม่ได้สร้างยากอะไรมากนะครับผม แต่ในมือครับเอาออกไปครับ TNT เนี่ยครับนี่ไอ้ใส่ผ้าคลุมให้ด้วยอย่างจ้าบทุกคน
โคตรเท่สปันบ๊อบที่เป็นฮิปโปเลยพี่
เท่เท่เด้ แต่คือมันเดินไม่ได้นะครับ
ไอ้พ่อคุมสปอนบ๊อบสีเหลืองนี่
นี่เห็นไหมคือถ้าเหมือนในคลิปรู้สึกว่ามันจะไม่พอดีถ้าเราไม่ใส่สลับไว้เห็นนะ อันนี้ก็คือพอดีขาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปที่2ก็ถือว่ากำลังโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปนะครับคลิปที่3นะครับแล้วมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเอาละครับคลิปถัดไปนะครับ how to make hidden staircase นะครับน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะบันได น่าจะเป็นบันไดที่มันซ่อนไว้อยู่ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ เป็นบันไดลับอะไรประมาณนี้ไหมใช่ไหมทุกคน
น่าจะใช่ครับผมคิดว่างั้นนะพี่
ก็คลิปนี้นะครับมาจากคนเดิมเลยครับผมคนนี้สร้างเก่งมากอย่าลืมไปกดติดตามให้เขานะครับผม
สุดยอดเลย
โอเคเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อย่างแรกนะครับเขา sticky piston นะครับวางไว้ให้กลายเป็นบันไดนะครับผม
เล่นขึ้นมา
เอาขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาบันไดอ๋อวางอย่างนี้นะครับ
อ๋อแล้วจะทะลุไงนะ
โอเค ต่อไปก็วางอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ วาง
ให้มันเนียนๆอ๋อวางอย่างนี้มันเนียนๆเป็นเหมือนผนังปะน่าจะอยู่ในผนังปะ
อ๋อ ใช่ครับ
โอเคอันนี้ก็ได้ผนังมานะครับทุกคนแล้วที่เหลือนี่ให้เดาคือน่าจะเป็นวงจรปะ
เดอะสโต
ใช่จริงด้วยนะครับ redstone
ปึ๊บเอ้ย
อ๋ออย่างนี้
เท่นะเนี่ย
เฮ้ยเสียงเจ๋งๆทุกคนเป็นเหมือนบันไดที่โผล่ออกมาจากไอ้ผนังนะครับเอาไว้เป็น
ทำไมทำพวกบ้านเลยอะ
ใช่เอาไว้สร้างบ้านได้นะครับ
เท่มาก
เหมือนกดปุ่มแล้วบันไดโผล่ออกมาครับทุกคน
กันขโมย กันขโมยครับ
ใช่ครับเป็นไว้หลอกขโมยอะไรครับขโมยมันอาจจะหาปุ่มกดไม่เจอในบ้านเราอะครับ
แต่มันก็มีปุ่มด้วย
ถ้าเราสร้างบ้านเงี้ยขโมยแบบกำลังจะขึ้นชั้น2ไม่ได้นะครับ มันก็มีวิธีคือต่อบล็อกขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ
ผมเป็นขโมยผมหาปุ่มกดเล่นทุกที่ในบ้าน
<laughs> แต่ถ้าใช้ปุ่มเนียนๆมันก็แบบยากอะถ้าเป็นปุ่มสีเนี่ยปุ่มหินเนี่ยเนาะมันก็ยากเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปลองสร้างกันดูนะครับว่าจะสร้างได้หรือเปล่านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่านะครับขั้นแรกคือเราต้องมี
ครับ
sticky piston นะครับให้วางไว้ให้มันเป็นเหมือนบันไดแบบที่เขาวางเลยอย่างนี้นะครับ นี่ครับวางขึ้นไปก็เอาตามที่เราอยากได้นะครับอยากได้กี่ชั้นก็วางขึ้นไปผมจะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถัดไปนะครับทุกคนเราก็ ต่ออันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
นี่ครับมันจะได้ง่ายๆอ่ะพอต่อนี้เสร็จแล้วทุกคนเราก็ใช้ บันดล
บันได
ใช่
<laughs> อันนี้คือการแกล้งหลอกนะครับทุกคนวางอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไอ้ผิดด้านนะทุกคน
<chuckles>
เอ้ย <laughs> โอเคให้คนอื่นวางก็ได้นะครับนี่คือก็ต่อบันไดขึ้นไปนะครับวางข้างๆเจ้า sticky piston อย่างนี้นะครับให้มันได้เหมือนบันไดขึ้นมาเราเดินขึ้นไปแบบ
ครับ
อย่างนี้นะทุกคน ถัดไปก็คือเราต้องทำให้มันเนียนก็คือต้องวางอีกด้านหนึ่ง
ก็
นะครับ
วางเฉียงงี้
วางเฉียงๆอย่างนี้นะครับให้มันได้ประมาณนี้
โอเค
อืม
แนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาดูข้างๆนะครับมันจะได้ประมาณนี้ นะเห็นไหม
โอ้เนียนกริบ
มันจะเนียน แล้วก็ไอ้ที่เหลือเนี่ยเราก็ต่อด้วยบล็อกอันนี้นะครับให้มันแบบเนียนๆอย่างนี้เลยแล้วก็ต่อให้มันเป็นรูปทรงแบบผนังซะคือเป็นสี่เหลี่ยมนะ โอเคเรียบร้อยนะครับมันจะได้ผนังประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นไหมมาดูตรงนี้นะครับ
ครับ
ไม่อย่างเนียนมาก ถัดไปคือเราทำวงจรกัน นะครับให้ทุกคนเอา redstone นะครับมาวางตั้งแต่ข้างบนยนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ redstone นะครับผม
โต
วางครับวางครับวางน่าจะถึงนะครับ
ครับ
นี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอาต้องมาถึงตรงนี้ฮะนี่
วางไว้ตรงบล็อกเลยพี่
ให้มันถึงไอ้ตรงนี้ครับเป็นปุ่มกดนะครับ เห็นไหม คือง่ายๆคือการต่อวงจรให้ไอ้เจ้า sticky piston เนี่ยมันรับกับไอ้เจ้าปุ่มกดตรงนี้นะครับผมเวลาเรากดเราก็จะได้
เนี่ยลองขึ้นบันไดหน่อยดิ
อะเจ๋งปะ
ลองขึ้นมา
ไปไปทุกคนขึ้นมา ว้า easy
<laughs>
ได้ปอจะเอาใช่ไหม
ได้ ได้ได้
จะ <laughs> นี่แถมก็เป็น
ได้ <laughs>
เขาเรียกว่า บันไดลับนะครับผมสำหรับบ้านเราเอาไปใช้ได้ในทุกสถานการณ์เอาไว้ทำนู่นนี่นั่นโน่นหรือว่าอะไรต่างๆได้เยอะแยะเลย นะครับ
ไว้เก็บของก็ได้ครับ
ใครสนใจก็สามารถเอาไปสร้างกันต่อได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ3คลิปที่เราลองสร้างกันดูก็ได้ทุกคลิปเลยเนาะ
สนใจ inbox เลยครับ
ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะฮะสำหรับคนที่เขาทำมาใน
ครับ
TikTok นะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามเขานะครับแล้วก็ดูคลิปนี้จบก็กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยฮะจากลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน part หน้านะครับผม
อ้าว
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมไปเลย